ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาด พนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ตอนนี้ก็เวลากี่โมงป่ะ อันนี้ไหม
บ่าย 4 โมงเย็น
4 โมงเย็นอากาศเป็นไงบ้าง
ร้อน
ร้อนจนไหม้นะ
ไม่
ไหม้จนแบบว่า
หาที่หลบ
จะเปลี่ยนสีผิวแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศรอบนอกนะครับ ผมไม่รู้ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมมาตลาดพนมสารคามนะ ก็ถามพ่อค้าแม่ค้า ฟางมันจะล้มไหมฟางไม่ใช่จับ บรรยากาศ ตอนนี้คนกำลังทยอยมาครับ วันนี้ไม่รู้ว่าผมจะขายได้กี่ตัว เดี๋ยวมาลองดูนะ วันนี้คิดว่าจะขายได้ประมาณกี่ตัว
อันนี้เหรอ อันนี้คิดว่าตั้งเป้าไว้ประมาณ30ตัว
เยอะไปตั้งเป้าไว้เยอะไปฮะ
ตั้งไว้ไง ตั้งไว้ไงจะได้มีแรง
เหรอ ตอนนี้เราอยู่ตลาดอะไร
พนมสารคามจ้า
พนมสารคาม
ใครอยู่ใกล้ๆแวะมาซื้ออุดหนุนได้นะ
เพื่อนดังไหม
<laughs> พูดดังไม่ได้แม่ค้าหน้าบาง
คืออาย
<laughs>
เป็นแม่ค้าไม่ต้องหน้าบางแล้ว เรามาตั้งแต่กี่โมงนะจอง
ตั้งแต่เที่ยง
ตั้งแต่เที่ยง
จองล็อกตั้งแต่เที่ยง
จองปุ๊บแล้วเราก็ไปดูที่ตลาดแล้วนะ วั
วัดสมาน
ดสมานนะ
แต่ที่นู่นเขาไม่มีขาจรเขามีแต่แบบประจำ
รายอาทิตย์
รายเดือนจ้า
รายเดือนใช่ไหม
จ้า
แต่ก็น่าสนใจนะคนสัญจรเยอะมาก
แต่ว่าเราไม่ได้เราทำงานประจำ
ใช่เราทำงานประจำอันนี้ก็มาทดลองตลาดนะตลาดพนมสารคาม
ใช่ค่ะ
ทุกวันหยุด ทุกวันอาทิตย์ใช่ไหม
ทุกวันอาทิตย์
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะมาที่นี่อีกไหม
ถ้าตลาดโอเค ลูกค้าโอเคอะไรเงี้ย
ก็จะมาอีกใช่ไหม
ก็มา
ถ้ามีเพื่อนๆมา ที่รู้จักมาช่วยอุดหนุนก็จะมาอีกเนาะ
ไม่ช่วยหนูนะ
เมื่อกี้ไปได้กี่ตัวกางเกงยีน
สามสอง
2 ตัวใช่ไหม ตอนนี้เหมือนลูกค้าก็กำลังทยอยมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวก็ทยอยมาก็เดินผ่าน โอเค เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจบ จะได้กี่ตัวใช่ไหม เรียกลูกค้าหน่อยนะ ดูได้ค่ะ